นี้แหละ เนี่ยก็อยากจะพูดถึงว่าพนักงานวิถีพุทธจำได้ไหมทำอะไรได้บ้าง เอาก็คิดถึงว่าถึงเวลาแล้วควรที่จะหยุดให้พวกเราได้ซักถามกันนะครับเชิญเลย
มีคำถามอะไรที่ถึงอาจารย์บ้าง แล้วผมชื่นชมว่าท่านอาจารย์ท่านชื่นชมพวกเราอยู่ ไม่ทราบพวกเราคิดหรือเปล่าทันนะ ท่านบอกว่าดีนะที่เนี่ยพูดไม่แรงเพราะพวกเราจิตมันสงบ ถ้าที่อื่นจิตไม่สงบท่านจะต้องพูดแรงกว่านี้เท่านั้นก็แปลว่าท่านชมพวกเรา
อันนี้ถูกต้องเลยฮะ
ชื่นชมนะท่าน
ถูกต้องเลยที่ท่านนั่งเนี่ยผมวัดได้หมดอ่ะ
สาธุ คำถามเยอะเลยครับ ก็เปิดฉบับแรกก็ยังไม่ได้อ่านนะครับไม่ได้คัดคำถามขอเรียนถามฉบับแรกเลย
เอาไม่เป็นไรถามมาเลย
เรียนท่านด็อกเตอร์ มีวิธีไหนบ้าง ที่จะทำให้พนักงานเป็นวิถีพุทธและต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะขอบคุณค่ะ
คืออันนี้นะมันต้องต่างคนต่างทำ พระพุทธเจ้าไม่เคยไปทำให้คนนั้นเป็นคนนี้มันไม่บังคับท่านจะบอกวิธี แล้วใครที่หวังความเจริญหวังความก้าวหน้า หวังที่จะพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองให้มันสูงขึ้นเนี่ยก็เอาไปทำ เมื่อทำแล้วมันก็ได้ผลดีจริง และอย่างในกลุ่มกัลยาณธรรมที่เราออกเผยแพร่ทำกันเนี่ย ในที่สุดธรรมะมันจำแนกคนที่จะเข้ามาในสู่จุดนี้มันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่ดีแม้กระทั่งเว็บไซต์ที่เปิดไปก็เป็นเว็บไซต์ที่สะอาดไม่ไปด่าไปว่าใครหรอกครับ นั่นแหละคือวิถีพุทธ นะทำให้ดูเป็นตัวอย่างให้ชาวโลกเพราะเว็บไซต์มันออกไปทั่วโลก นะคนที่ในต่างประเทศมาโหเยอะแยะเลยที่ search ก็มาดู นั่นแหละครับเราทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าทำได้จริง ด้วยเหตุเนี้ยต่างคนต่างเอาไปดูตัวเองเราลองทำซิเอ๊ะถ้าเราทำวิถีพุทธได้เดี๋ยวครอบครัวพ่อแม่เอ้ยลูกมันดีได้ยังไงเนี่ยก็เรียกก็เป็นการตอบแทนพ่อแม่วิธีหนึ่ง เอ๊ะมาที่หน่วยงานเจ้านายสรรเสริญโอ้โหนี่คนนี้นะ เดี๋ยวต้องโปรโมทแล้วนะไปทำนู่นทำนี่ นั่นแหละคือถ้าความเป็นวิถีพุทธมันเข้าถึงใจเราได้เมื่อไหร่นะ มันรุ่งเรืองฝ่ายเดียว เมื่อมีวิถีมุตมันก็ต้องมีวิถีมารอาจารย์ แต่คนที่มันขาดมี แล้วเราจะเอามันอยู่ที่เราเลือกเราจะเอาพุทธหรือเอามารแต่ก่อนเราก็เป็นมารนะโอ้อยู่ในวงเหล้าไม่สว่างกินไม่เลิกเงิน แล้วพอกินเหล้านี่ด่าเจ้านายมันด่าคนนี้ มีแต่บาปใส่ตัวพอเราเห็นของจริงเห็นทุกข์เห็นโทษพวกนี้เราเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยเดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่ฝ่ายพระเรามาอยู่ฝ่ายมาร เชิญครับ
ขอเรียนถามท่านอาจารย์ สัตว์นรกเปรตอสุรกาย หรือ หรืออะไรเทวดามีจริงหรือพิสูจน์ได้อย่างไร นะครับไอ้ตัวนี้เขียนเหมือนไม่ให้คนอื่นอ่านนะฮะ
ถ้าอยากรู้นะง่ายที่สุดเลยนะไอ้นี่กี่ชั้นในตึกเนี่ยไปโดดที่อื่นอย่าไปโดดตึกนี้ ทีเดียวถ้าเดี๋ยวรู้ว่ามีหรือไม่มีอ่ะ หรือขี่รถไปกับถนนแจ็คพอตปั๊บเดี๋ยวจะรู้ว่ามีไม่มี สิ่งต่างๆเหล่านี้เนื่องจากการเกิดในแต่ละภพแต่ละชาติมันปิดบังไอ้ของเก่าไว้ ขณะที่ผมไปฝึกนะเดือนเดียวเนี่ยผมไปเห็นในภพภูมิหนหลังของผมทั้งดีและทั้งไม่ดีเนี่ยน้ำตาหยดครับ นั่นคือเครื่องว่าโอ้เราทำไมมันโง่แล้วกันนะแต่ตอนที่เกิดดีก็ไม่ใช่จะดีเท่าไหร่มันต้องทุกข์ยากแสนสาหัสและยิ่งลงไปเกิดไม่ดีในอบายภูมินี่ยิ่งโอ้โหมันสุดยอดผลงานของเราทั้งนั้นเลย คือวิธีที่ดีสุดก็ฝึกดูด้วยตัวเอง นะเข้าฌานให้ได้เดี๋ยวออกจากฌานได้มันก็มี อย่างที่พระเจ้าบอกไว้อย่างพระโมคคัลลานะท่านชอบไปเที่ยวนรกสวรรค์แล้วมาเล่าให้เราฟังนั่นเรื่องจริงทั้งหมดเลยนะ และขณะเดียวกันถ้าเรายังทำตัวเองไม่ได้เราไปฟังคนที่มันตายแล้วฟื้นดู มันไปเห็นของจริงอะเห็นนรกเห็นเปรตเห็นไอ้สวรรค์เห็นอะไรอะ เขามาเล่าให้ฟังแล้วทำไมเขาต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยถามมาเนี่ยทำไมก็ต้องเปลี่ยนมาพฤติกรรมดีหมด มีคนหนึ่งมันชอบให้ทาน ในสุดไอ้แม่เนี่ยชอบให้ทาน เอาอาหารใส่ปิ่นโตถวายวัดทุกวันทุกวันไอ้ลูกนี่ไม่ศรัทธาก็มีหน้าที่ขับรถเอาแม่ไปส่งที่วัดในต่างประเทศนะวัดไทยเนี่ย ในที่สุดไอ้แม่เข้าโรงพยาบาลตายไป ตอนหลังลูกตายตามไปเจอกันสองคนแม่ลูก เวลาถึงอาหารกลางวันมีคนมาตาม ถึงเวลาไปกินอาหารโอ้โหเต็มไปหมดอาหารในห้องนั้นปิ่นโตเต็มไปหมดเลย พอไอ้ลูกจะลงนั่งกินกับแม่บอกไม่ได้ของคุณมีอีกที่หนึ่ง มีปิ่นโตแถวเดียวที่ไปทำแทนแม่ หลังจากนั้นกลับมาศาสนาอื่นนะหลังจากนั้นกลับมาหน้ารถหลังรถเต็มไปด้วยอาหารไปถวายพระไปเห็นของจริง นี่ครับ แล้วเรียนสูงด้วยนะเรียนสูงเลยครับ นั่นแหละครับของจริงเพราะฉะนั้นวิธีที่จะเข้าถึงความจริงตัวนี้หนึ่งทำด้วยตัวเองอันที่สอง ฟังคนที่เขาตายแล้วฟื้นและอันที่สามรอเมื่อเราตายแล้วไปเจอของจริง ให้กำลังใจก็คือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมพูดเนี่ยเป็นของจริงทำได้จริงพิสูจน์แล้วมีจริงมีจริงจริง และขออย่างเดียวอย่ามาเชื่อผม เอาไปพิสูจน์ดู เรียนทางวิทยาศาสตร์สูงสุดนะครับ ไม่เชื่อนะครับจึงได้เข้ามาพิสูจน์ตัวนี้ท้ายนี้ถ้า คำพูดใดวาจาใดด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ที่ผมมีกับท่านแล้วก็ทำให้ท่านต้องอึดอัดใจขัดข้องใจหรือไม่สบายใจผมขอให้
พนมมือพนมมือ
ยกโทษผมด้วยครับ
พร้อมกันครับอโหสิ นะครับลาขอบ
ขอบคุณครับ
คุณมากครับนะครับกราบพระรัตนตรัยกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ